ก็ได้งานฟรีที่ประโยชน์มื้อนี้งานลงลงลงวิกครับลงวิกของของมาเดียว
ปิดวิกของของมาเดี่ยว
นะครับความจริงครับสังเกตมาโอนแล้วพ่อสงกรานต์ตั้งวงมาเพื่อนางน้อยเอาอีหลีพี่น้องมันหลายอย่างที่ประโยชน์เว้าบ่ได้กันยังไงพี่น้องมันค่าในปากเนี่ย
คันสิเว้าคันสิเว้าก็ก็คือสิว่า บางคนบ่มักบ่หยังนี่ก็สิว่า
อืมอวย
ก็จะเขาอวยอยู่เนาะ
เราอีกเนาะแม่น
เอามือล้ำอยู่นั่นคือกันเว้า สาธุศิลปินนำกันละเอื้อยข่อยนี่ล่ะเว้ากันจุด เพิ่นว่าเนาะเราเป็นคนจังซั่นเนาะ อุ๋งอิ๋งคือลำเสียงจังซั่น คือลำเสียงบ่ดีซั่นจังซี่ บ่ได้ว่าแล้วเด้พอหยุดก็เว้าตลอดซั่นดอกว่าอุ๋งอิ๋งบ่แม่นคนเสียงดีก็ยังว่าอยู่เนาะแต่ว่าหาคือเสียงอุ๋งอิ๋งบ่มีก็ยังว่าเนาะ นางเป็นคนพิเศษตัวซั่นดอกว่านางเป็นคนพิเศษเจ้าสังเกตบ่ใหญ่ แม่นพะนะ
จะบอกเด้อไปรำอยู่นครพนม ให้นครพนมบ่เคยยองมาลำแบบนี้จักเทื่อที่ว่าพ่อพ่อโจเพิ่นแคปโพสต์ลงน่ะ
อืม
เพิ่นว่าม่วนเขาเจ้าเซ็นสัญญาต่ออีกแล้วปีหน้า
บัตรหน้างานร้อยห้าสิบเริ่ม
งาน งานไหลเรือไฟ
เริ่มที่ร้อยสามสิบเก้า มีสองวงขึ้นด้วยนะวันนี้ปอมแปมบอกเองบริษัท มีหลายอย่างที่มันมันมัน มันบ่แม่นเว้าบ่ได้แต่จักสิ จักเขาสิเว้าในรูปแบบ เขาสิเว้าในรูปแบบใด
เพราะคันเราเว้าไปก็ว่าอวยจั่งซั้นจั่งซี้
อืม บ่มีพี่น้องบ่มีบ่มี
ตั้งแต่อั่นตั้งแต่อั่นก็เข้ามาเม้นอยู่เดะ
ขอบคุณค่ะไปนอน
ตั้งแต่ข้อยถ่ายอุ๋งอิ๋งมื้อนั้นคือถ่ายแต่ผู้เดียวแท้พะนะ
เอา ก็สิให้ทายผู้ใดอีกซั่นน่ะก็ทายไปสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะเสียงเป็นเอกลักษณ์เสียงอุ๋งอิ๋งสิบ่คือผู้ใดครับถามว่าเสียงดีบ่คันผู้ฟังทั่วไปผู้นั้นก็ว่า ก็ธรรมดาผู้หนึ่งครับแต่มันแต่เจ้าสังเกตเด้อซั่นเนาะก็เลยเว้าเรา ร้องเหมือนนำกันทุกคนนี่ หันหลังฟังนี่ล่ะซั่นเนาะหันหลังนั่งกินนั่งเว้ากันเบิ่งหมอลำแต่ว่าหันหลังเบิ่งนี่ซั่นเนาะ คันอุ๋งอิ๋งร้องขึ้นก็เจ้าบ่ง่วงปั๊บโลดซั่นเนาะ เจ้าต้องหันขึ้นไปเบิ่งล่ะแม่นแม่นไผร้องโลดล่ะ บ่รู้ว่าเสียงดีบ่ดีแต่ว่ารู้ว่าเสียงมันมีอำนาจต่างกัน เสียงคนมีอำนาจเสียงคนเสียงมีมนต์สะกดต่างกัน แล้วเจ้าสังเกตโลดสนุกหลายสิ่งหลายอย่าง ทุกคนมา ต้อง บ่คือหมู่ อีหลี แล้วทุกคนที่มาจับต้อง น้ำตาออก
อืมต้องให้
เอ้าอีหลีพี่น้อง
แต่พอหยุดเว้าอยู่นี่คันบ่กั้นไว้ก็สิให้ตินี่
อืม แม่น เอาสี่มื้อเนี่ยทั้งกินเด้
ทั้งค่าใช้จ่าย
ทั้งค่าใช้จ่ายบัดนี้สี่มื้อต้องส่งคืนเมียบ้านอีกครอบครัวผู้ทางบ้านรอเฮาอยู่เท่าใด
อยู่บ้านอีกครอบครัวเราอีกอืม
เอา ก็เลยบอกกับแม่ติงเว้ามาตลอดทางน่ะ เรื่องบางอย่างเฮาก็เฮาก็บ่ได้แต่ว่าก็เจ็บไว้ในใจก็
เว้าออก
ถ้าถ้าถ้าบ่มีอุ๋งอิ๋งอยู่สาวน้อยหนูก็สิบ่มีเงินเก็บหลายปานนี้
ขอบคุณซั่นดอก
แม่น เราเว้าบางบางอย่างเราก็เว้าออกคลิปออกไลฟ์บ่ได้
อืมเพิ่นว่าอวยโลดอวยก็บ่เกินจริงบ่เกินอีหลีล่ะครับ
ก็สิว่าเออ
บ่เกิน มีมีมีซุมื้อมีเงินเก็บก็ญ้อนญ้อนตอนลูกสาวเข้ามาถามว่าสาวน้อยดังบ่
ดัง
ก็ดังครับแต่ก่อนดังแล้วก็งานก็มีมีเต็มปี เต็มปีคือกัน
ดัง ดัง ดังช่วงที่ว่าอัน
แต่มันบ่มีเงินพิเศษแม่หนูเข้าใจไหมมันไม่มีเงินพิเศษ
แม่นไม่มีเงินพิเศษไม่มีทิปมีมาลัย
บ่มีทิปบ่มีมาลัยมันก็ มันก็มีแต่ค่าตัวค่าแรงออกหน้าเวทีไปกรุงเทพจั่งซี้ก็บ่ได้จักบาทเดะพอหยุดบ่ได้บ่เคยได้
ดัง
บ่ได้
ทิปหน้าเวทีเดะ
ก็บ่เคยมีผู้ใดโอนมาให้แบบนี้
อยู่อั่น บ่เคยมีผู้ใดโอนมาให้แบบนี้อีหลีเว้าได้เลยพี่น้อง
ถ้ามีก็มีแต่แบบว่า
บอกได้ว่าได้ญ้อนอุ๋งอิ๋ง
เพิ่นก็
หลังจากลูก
ซื้อแต่แนวกินมาให้เนาะ
หลังจากลูกสาวเข้ามาบัดทีนี้จากเงินจากแนวอยู่แนวกิน
แม่น
เอาพอหยุดมีตีนมีมือมี
มีเบิดทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างอยู่ซุมื้อนี้ก็
จากอาหาร
ของขลังก็มี
จากอาหารทะเลแหน่
แม
อัน FC เอา
่ น
โอ้ยซุนี้
มาฝาก
พ่อๆแม่ๆ
พอพ่อแม่ FC อีหลามาฝาก
อืม
ของบูชาพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ สายล่าเชื่อว่าทุกคนได้ยินแบบนี้ ทุกคนก็ต้องขนลุกเป็นของธรรมดา นี่นะครับ เป็นการพูดคุยกัน ช่วงพยุทธไลฟ์สดเมื่อวานนี้อยู่ที่ห้างเมกะเชฟร้อยเอ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างคำพูดของพ่อยุทธ มันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่า ถ้า คน คิดว่าอวย ในแต่ละวันในแต่ละอะไรก็แล้วแต่ ชอบคิดมีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับ พวกคิดต่าง คิดลบ คิดไม่ดี ก็หาว่าเขาอวย มันไม่อวย พ่อยุทธเป็นบุคลากรของสาวน้อยเป็นทีมงาน เขาเรียกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของวงเป็นพ่อครูก็ว่าได้แล้วก็เป็นทีมงานผู้บริหารทุกสิ่งทุกอย่างเขาพูดเขาไม่อวย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่ได้ยินแล้วสายล่าบอกเลยว่าอึ้ง สุดๆพ่อยุทธบอกว่า มีวันนี้ได้ ก็นี่แหละครับ บารมีของลูกสาว ทุกสิ่งทุกอย่าง แฟนคลับ เอฟ ซี ที่เขามีความเชื่อความรักความศรัทธาให้กับอุ๋งอิ๋งเขาก็เชื่อเต็มร้อย ส่วนคนที่ไม่เชื่อก็ส่วนมากจะเป็นพวกปรสิต ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่เราได้ยินแล้วมันก็ทำให้เรา ก็เรียกว่าอดคิดไม่ได้เกี่ยวกับมวลพลังงานวิเศษที่อยู่รอบกายของน้อง สายล่าบอกเลยนะครับว่าสายล่านี่ติดตาม สาวน้อยเพชรบ้านแพงมา เป็นระยะเวลาเป็นสิบปี สายล่าติดตามบอส ตั้งแต่ ผู้ติดตาม ห้าพัน ก็พูดไปหลายๆคลิป นี่แหละครับเห็นมาเยอะ รู้มาเยอะ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ สิ่งที่เป็นอยู่กับสาวน้อย เหมือนกับพ่อยุทธพูด ถามว่าสาวน้อยดังไหม สาวน้อยปังไหม แต่ล่าตอบแทนเลยว่าดังแล้วก็ปัง ไม่ใช่ว่า ไม่มีอุ๋งอิ๋งสาวน้อยจะไม่ดังสาวน้อยดังมาก่อน แต่ว่า สิ่งที่ดีๆที่มีให้กับบุคลากรของสาวน้อยจะไม่มีเหมือนอยู่ในยุคของอุ๋งอิ๋ง พ่อยุทธก็ยังพูดแล้วนะครับ มีได้ทุกวันนี้ก็เพราะลูกสาว สิ่งที่ไม่เคยเห็นสิ่งที่ไม่เคยได้ ก็ได้ นี่แหละครับล้วนเกิดจากบุญบารมีของลูกสาวทั้งสิ้น ปกติ พูดไปถึงช่วงที่อุ๋งอิ๋งยังไม่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงงานล้นมือเหมือนกันแต่ว่า เราจะเห็น บรรยากาศ เหมือนทุกวันนี้ไม่มีช่วงนั้นไม่มีสายล่าก็พูดได้เต็มปากเหมือนกันว่าช่วงนั้นไม่มี ที่ว่ามีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่จะโอนโอนมาลัยมาให้ซื้อสิ่งของนั้นสิ่งของนี้มาให้กับทีมงานไม่มีนะครับอันนี้สายล่าก็พูดได้เต็มปากว่าไม่มี ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ สองสาม ปีที่ผ่านมานี่แหละครับมันเป็นอะไรที่แปลกเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ ที่พออุ๋งอิ๋ง ได้เข้ามาร่วมชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เปลี่ยนจาก หน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่าง แฟนคลับ เอฟ ซี ของศิลปิน ถามว่าตอนนั้นมีไหมมี แต่ว่าไม่ถึงขนาดนี้ พอมาถึงยุคนี้ยุคของซุปตา มันเป็นอะไรที่มหาศาล อย่างบิวตี้ก็ยังบอกว่า มีอยู่ มีกินก็เพราะอุ๋งอิ๋ง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้ ไม่ใช่แต่บิวตี้ไม่ใช่แต่พ่อยุทธไม่ใช่แต่แม่ติ่ง แทบจะทุกคน แต่ล่าขอใช้คำว่าแทบจะทุกคนก็เพราะมันเป็นอย่างนั้นเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในระยะเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมา ศิลปิน แล้วก็บุคลากรจะไม่ได้รับโอกาสแบบนี้เรามาเห็นช่วงนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่สวยงามและมหัศจรรย์ นี่แหละครับ พ่อยุทธพูดไปแม่ติ่งบอกว่าถ้าไม่กั้นน้ำตาก็จะไหล <laughs> นี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างของมันเข้ามาหาตัวสิ่งที่ไม่เคยได้ไม่ต้องดูอะไรมากโทรศัพท์แพงๆพ่อยุทธก็ไลฟ์เมื่อก่อนไลฟ์โทรศัพท์ธรรมดา พอโทรศัพท์หายโทรศัพท์เสีย นี่แหละครับพลังงานอันวิเศษของอิงก็เข้ามาผลักดันเข้ามาช่วยพ่อยุทธกับแม่ติ่งแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆเมื่อวานนี้เป็นไงครับ เซอร์ไพรส์พ่อกรรชัยเซอร์ไพรส์นาฬิการาคาก็ถือว่าไม่เบา ห้าพัน กว่า ถือว่าสุดๆพ่อยุทธไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้แบบนี้ พูดไปน้ำตาไหลไปพ่อยุทธเมื่อวานนี้สายล่าดูแล้วนี่แหละครับก็ด้วยบารมีของลูกสาว พ่อกรรชัยว่าจะขายให้ก็มี เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งเขาเรียกว่าซื้อแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์พ่อยุทธอยู่ข้างรถนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ดลบันดาลนี่แหละครับมวลพลังงานวิเศษของลูกสาวแห่งชาติของพวกเรามันเป็นอะไรที่สุดยอดเห็นพ่อยุทธเล่าให้ฟังเห็นพ่อยุทธพูดทีไรก็ขนลุกแล้วก็เกี่ยวกับพ่อยุทธพูดให้ฟังเกี่ยวกับว่าอุ๋งอิ๋งไม่ใช่นักร้องที่เสียงดีที่สุด อุ๋งอิ๋งไม่ใช่นักร้องที่ร้องเพลงไพเราะแต่ว่าอุ๋งอิ๋ง ร้องเพลงแล้วมีอำนาจ อุ๋งอิ๋งสามารถสะกดคน ให้หันมามองเหมือนพ่อยุทธ สายล่าก็ไม่ได้ว่าจะ อวยไม่ใช่ว่าจะยกยอแต่อุ๋งอิ๋งสายล่าฟังอุ๋งอิ๋งก็ไม่ใช่คนที่ร้องเพลงไพเราะที่สุดแต่ว่าอุ๋งอิ๋งร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์มีอำนาจเหมือนที่พ่อยุทธพูดมันเป็นอะไรที่สุดยอดแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างสวยสดงดงามเมื่อคืนเป็นไงครับอะยะคือเก่าอยู่ที่หน้าห้างเมกะเชฟ แฟนคลับ เอฟ ซี เมื่อคืนแน่นถนัดแล้วช่วงคอนเสิร์ตของลูกสาวเป็นไงครับแฟนคลับ เอฟ ซี นั่งไม่ติดอะลุกขึ้นขยับแข้งขยับเขาเรียกว่าสุดสุดยอด เวทีก็สุดยอดแล้วโชว์ก็สุดยอดเมื่อคืนสามชุดเปลี่ยนโอ้โหสุดยอดมันเป็นอะไรที่ แฟนคลับ เอฟ ซี เมื่อเช้านี้สายล่าก็ไปอยู่ในไลฟ์สดของช่องพ่อยุทธทุกคนก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าสุดยอดเมื่อคืนงาน สายล่าดูดูทั้งไลฟ์สดดูทั้งกลุ่มปิดกลุ่มเปิดเมื่อคืนสุดยอดอลังการเป็นอะไรที่เห็นแล้วนี่แหละครับผู้บริหารสมองเพชรเขามีแต่สิ่งดีๆให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี มาโดยตลอดแล้วก็ทางเจ้าภาพเจ้างานเจ้าการวันนี้ก็ยังอยู่ในเขตใกล้ๆเคียงกันวันนี้อยู่ที่หนองเรืออำเภอหนองเรือนะครับสองวงวันนี้สองวงเล่นใกล้เคียงกันเลยระยะห่างจากกันสามสิบกิโล ทุกสิ่งทุกอย่างชั่วโมงนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาแรงที่สุดเป็นอะไรที่สายล่าไม่ได้อวยนะพูดตามความจริง สาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นหมอลำใหม่ปีแรกปีนี้เป็นปีที่สอง ก็คิวงานก็เริ่มดีขึ้นมาด้วยการเขาเรียกว่าขับเคลื่อนของพระเอกวัดศิวดลทุกสิ่งทุกอย่างต้องแจ๋วแน่นอนครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ชมคำพูดของพ่อยุทธเกี่ยวกับลูกสาวเมื่อก่อนสิ่งที่เคยอยากได้แต่ไม่ได้แต่มาถึงทุกวันนี้สิ่งที่ไม่ได้ก็ได้เข้ามาอยู่ตลอดนี่แหละครับด้วยบุญและบารมีของลูกสาวเป็นอะไรที่สุดยอดครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ